ถึงเวลาเปลี่ยนชีวิตดิจิทัลของคุณให้ง่ายขึ้น MCOT Connect App ที่จะเชื่อมทุกข่าวสารเกาะติดทุกความเคลื่อนไหว ไม่ต้องกลัวตกเทรนด์สาระความบันเทิงจากทุกสื่อของอสมท ทั้งทีวีดิจิทัล วิทยุเว็บไซต์ออนไลน์ รวมถึงกิจกรรมมากมายที่น่าสนใจ MCOT Connect แอปเดียว เชื่อมทุกข่าวสาร วาไรตี้และบันเทิง ทุกที่ทุกเวลา โหลดฟรีทั้ง iOS และ Android ใช้งานพร้อมกันทั่วประเทศได้แล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงสำนักข่าวไทยกับดิฉันเยาวลักษณ์โบราณมูลนะคะ ต้องเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ 10 นาฬิกาวันนี้จังหวัดสระแก้ว ออกประกาศแจ้งประชาชนตามแนวชายแดนซ้อมอพยพไปศูนย์พักพิงชั่วคราว เพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินโดยขอประชาชนในพื้นที่ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัย และขอให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดส่วนเมื่อคืนบริเวณแนวชายแดนบ้านหนองจานหนองยาแก้วฝั่งกัมพูชาที่บ้านเปลือยจันทร์มีการเกณฑ์คนแก่เด็กและผู้หญิงออกมาตั้งเต็นท์ค้างคืนสร้างภาพกับ IoT ว่าได้รับผลกระทบจากเสียงผีไทยถูกใช้จิตวิทยาข่มขู่ทางจิตใจขณะกัมพูชาพา IoT ลงพื้นที่ตรงข้ามบ้านหนองจานตรวจพฤติกรรมฝ่ายไทยแต่ถูกไทยโต้กลับเปิดเสียงสารคดีค่ายอพยพบ้านหนองจานเล่าประวัติสงครามกลางเมืองกัมพูชาที่กัมพูชาหนีตายเข้ามาพึ่งไทย คืบหน้าเหตุระเบิดครั้งใหญ่ที่โรงงานพัฒนาและผลิตวัตถุระเบิดของกองทัพในเมืองบักนอตรัฐเทนเนสซีนายอำเภอมณฑลฮัมฟรีย์และทีมสอบสวนแถลงคาดว่าจะไม่มีผู้รอดชีวิตในที่เกิดเหตุและยังบอกไม่แน่ชัดว่ามีผู้เสียชีวิตกี่คนรายงานก่อนหน้านี้ระบุมีผู้สูญหาย 18 คนขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ปรับเปลี่ยนภารกิจกู้ภัยเป็นฟื้นฟูและทีมสอบสวนจะใช้การตรวจ DNA พิสูจน์เอกลักษณ์ผู้เสียชีวิตพร้อมเร่งสอบสวนหามูลเหตุที่แน่ชัดต่อไป
Queridos venezolanos, hoy sábado 11
พรรคเวนเตเวเนซุเอลาของมาเรียคอรีนามาซาโดเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพปีนี้เผยแพร่คลิปเรียกร้องให้ร่วมสวดภาวนาให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองชาวเวเนซุเอลามาซาโดเรียกร้องชาวเวเนซุเอลาทั่วโลกร่วมสวดภาวนาให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองก่อนพิธีประกาศแต่งตั้งผู้ทำคุณงามความดีชาวเวเนซุเอลา2 คนให้เป็นนักบุญในวันที่ 19 ตุลาคมตามข้อมูลของกลุ่ม NGO ระบุว่ามีนักโทษการเมืองเวเนซุเอลา 841 คนแต่รัฐบาลมาดูโรปฏิเสธโดยบอกว่าไม่มีนักโทษการเมืองในประเทศ
En cada rincón del mundo
ฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 4 กลุ่ม B ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย อิรักชุดขาวลงสนามนัดแรก พบอินโดนีเซียที่คุมทีมโดยแพทริก ไคเวิร์ตกุนซือชาวดัชที่แพ้ซาอุดิอาระเบียในนัดแรก 2-3 ครึ่งแรกอินโดโหมบุกหนักแต่ยิงประตูไม่ได้ เสมอกัน 0-0 ครึ่งหลังนาทีที่ 76 อิรักมาได้ซีดานอิกบาลเป็นฮีโร่ซัดประตูชัยช่วยให้อิรักเฉือนชนะ 1-0 ต้องไปตัดสินแชมป์กลุ่มกับซาอุในวันอังคารที่ 14 ตุลาคมนี้ ส่วนอินโดนีเซียแพ้ 2 นัดรวดตกรอบ โดยแชมป์กลุ่มนี้จะได้สิทธิ์ผ่านเข้ารอบสุดท้ายอัตโนมัติ ส่วนอันดับ 2 ต้องไปเตะเพลย์ออฟในรอบที่ 5 ต่อไป รับชมข่าวจากสำนักข่าวไทยอีกครั้งในเวลา 11 นาฬิกานะคะ สวัสดีค่ะ
ใครที่ชอบทานแซลมอนห้ามพลาดเลยครับ เชฟยีสของเรามีเมนูแซลมอนยุกเกะมาฝากนะครับ ส่วนของพลเนี่ยครับจะนำแซลมอนมาทำเป็น corn and salmon fritter กรอบๆกันไปกับเมนูนาโชซึ่งมากับไก่บาร์บีคิวและพลก็ยังมีของหวานสุดพิเศษมาฝากนะครับสำหรับคนที่เตรียมพร้อมที่จะกินเจกับช็อกโกแลต velvet beetroot cake ในพลพรรคนักปรุง Home Cook Chapter 16 อย่าพลาดนะครับ